คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาค่ะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะหรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเป็น TICA พัฒนาทั่วโลกตอนที่สองค่ะเป็นตอนที่เราได้มีการพูดคุยกับท่านทูตนิพนธ์ เพ็ชรพรประภาสนะคะเอกอัครราชทูตณกรุงดาการ์ค่ะในตอนที่หนึ่งค่ะท่านก็คงจะทราบแล้วว่าเซเนกัลค่ะมีความสำคัญอย่างไรนะคะแล้วทำไมประเทศไทยเราถึงต้องไปตั้งสถานทูตที่กรุงดาการ์นะคะนอกจากนี้ก็คงจะทราบแล้วว่าเรามีโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ที่นั่นนะคะก็คือโครงการในการจัดตั้งศูนย์ขาเทียมซึ่งนำขาเทียมไทยหรือว่าเทคโนโลยีการผลิตขาเทียมของไทยเราไปให้ทางเซเนกัลได้มีการผลิตได้มีการเรียนรู้แล้วก็ได้มีการผลิตไปให้กับคนพิการหรือว่าทหารพิการของเซเนกัลได้มีการทดลองใช้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีอีกสองโครงการค่ะซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลไทยค่ะได้เข้าไปทำงานกับที่เซเนกัลด้วยเหมือนกันนะคะโครงการแรกก็จะเป็นโครงการในการโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าเราเรียกว่าเป็นพาราโบลานะคะ อีกหนึ่งโครงการก็คือเป็นโครงการในเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลานิลค่ะ
ค่ะทีนี้เราเห็นทราบว่ามีอีกอีกหนึ่งโครงการก็คือในเรื่องของโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ ก็ทราบว่าท่านทูตก็ได้เข้าไปเอ่อเข้าไปไปเยี่ยมชมในในพื้นที่โครงการด้วยค่ะเล่าให้เราฟังนิดนึงอะค่ะว่า
ครับผม
เอ่อทราบทราบเหมือนกันว่าโครงการโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นคำขอที่มาจากทางรัฐบาลของเซเนกัลด้วยเหมือนกันแล้วก็ทาง TICA ก็พิจารณาให้การสนับสนุนนะคะแล้วก็ท่านทูตไปดูไปดูโครงการนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ใช่ครับ ครับก็ก็มีโอกาสพวกผมก็ได้มีโอกาสได้ไปสามสี่ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
โครงการโครงการนี้เนี่ย TICA เนี่ย ได้ได้สนับสนุนเริ่มจากให้ให้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการส่งผู้เชี่ยวชาญ ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปติดตั้งโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ที่บริเวณชุมชนมูซา ในเมืองเทียสนะครับซึ่งห่างจากกรุงดาการ์เนี่ย ประมาณหกสิบ เมตร โรงอบเนี่ยตั้งอยู่ในในอาณาบริเวณของคริสตจักรคริสตจักรที่ชื่อว่าเคอร์มูซา
อืม
โดย วัตถุประสงค์ ติดตั้งโรงอบนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพและเพิ่มรายได้ ให้แก่เกษตรกรของชุมชนมูซ่านะครับซึ่งมีมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
พัน พันสองร้อย คนนะครับเพื่อที่ให้ ประชากรเหล่านี้สามารถนำผลผลิตผลไม้เนี่ย มาอบแห้งแล้วก็บรรจุ จำหน่าย ตลาดภายนอกได้ ถึงแม้ว่า โรงอบแห้งเนี่ยติดตั้งมาประมาณหกปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่จากการที่ผมไปเยี่ยมมาเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เท่าที่เห็นนะครับ แต่แต่แต่คุณยุวดีครับณขณะนี้เนี่ยเริ่มเริ่มมีปัญหาคือว่าโรงอบแห้งของเราเนี่ยได้รับความนิยมจาก
อืม
อย่างมากเหลือเกิน
ค่ะ
จนในขณะนี้เนี่ยไม่สามารถ รองรับ ผลผลิตผลไม้ที่ต้องการรับเข้ามาอบได้แล้วนะครับ โดยเฉพาะในในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงประมาณเดือน มิถุนายนถึงกันยายน ปริมาณแสงแดดเนี่ย มีน้อยซึ่งทำให้ให้โรงอบแห้งนี้เนี่ย ได้รับพลังงานไม่เพียงพอก็
ค่ะ
ทำให้เนี่ย capacity ในการอบผลไม้เนี่ยก็ลดลงนะครับ
อืม
ไม่มีผลไม้เนี่ยเหลือเน่าเสียไปพอสมควรถึงแม้ว่าทาง ชุมชนเนี่ยพยายามนำไปแปรรูปเป็นสินค้าอื่นเช่นเป็นน้ำผลไม้หรือเป็นแยมก็ตาม
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทางทางสถานทูตก็ได้ได้ได้เข้าไปคุยแล้วก็ เพื่อที่จะ ร่วมหาทางแก้ไขปัญหานี้นะครับกับทาง
ค่ะ
ทางเจ้าอาวาสคริสตจักรนะครับซึ่งซึ่งแล้วก็แล้วก็ทางผู้ผู้นำชุมชน
ค่ะ
ทางทางผู้นำชุมชนแล้วก็ทางคริสตจักรเนี่ยก็ ก็เห็นว่าหนทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาก็คือว่าอาจจะต้องติดเพิ่ม แหล่งพลังงานอื่นในโรงอบนี้เช่นอาจจะต้องให้สามารถใช้ แก๊สได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าทางด้านเทคนิคเนี่ยจะทำลำบากเพราะเป็นโรงขนาดใหญ่เลยนะครับ
อืม ค่ะ
โรงโรงใหญ่มาก ถ้าเกิดใช้แก๊สไม่ได้ทั้งเรื่องด้านเทคนิคหรือเรื่องความปลอดภัย ก็เป็นไปได้ไหมที่ทางประเทศไทยจะให้ เทคโนโลยีหรือว่าการสนับสนุนในการสร้างโรงอบขนาดเล็กลงมาสักโรงหนึ่ง
อืม
นะครับโดยใช้แก๊สหรือว่าใช้พลังงาน นอกเหนือจาก พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะให้ รองรับในการอบแห้ง
อืม
ผลไม้เหล่านี้ได้ครับ
แล้วพวกผลผลิตเหล่านี้ค่ะ หลังจากที่ผ่านกระบวนการเข้าโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยค่ะ เข้าไปจำหน่ายที่ไหนอะคะ
คือ ใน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 ตัวคริสตจักรเองเนี่ยเขามีร้านจำหน่ายนี้เลยนะครับมีมีมีร้าน
อ๋อ
จำหน่ายคือเขาทำ packing อย่างนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการส่งเข้ามาขายที่ในกรุงดาการ์ด้วยกับในในในเมืองใหญ่ๆนะครับมีเขามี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 การทำตลาดได้ดีพอสมควรครับโดยว่า
ค่ะ
อาศัยเครือข่ายของคริสตจักรนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็มีโบสถ์ต่างๆ ทั่วประเทศนะครับก็เป็นแหล่ง
อืม ก็ไปฝาก ไปเป็นแหล่งในผลิตได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่าง อย่างเงี้ยท่านทูตคิดว่าในแง่ของนอกจากการสนับสนุนในเรื่องของ เอ่อ โรงอบแบบ เอ่อ โรงอบขนาดใหม่แล้วเนี่ย ท่านคิดว่าในเรื่องของการอบรมอะไรพวกนี้นี่ทางเขาเนี่ยมี มีความเขาเรียกมีศักยภาพพอไหมคะ หรือว่าอยากจะ
ครับครับ
ควรจะต้องอบรมอะไรเพิ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ ครับที่ที่ที่ชุมชนเนี่ยตามูซ่าเนี่ย มี ศูนย์พัฒนาอาชีพทางการเกษตร
อืม
อยู่ตั้งอยู่นะครับ
ค่ะ
ศูนย์นี้เนี่ยเขาจัดตั้งเพื่อที่จะ วิชาชีพด้านการเกษตรให้แก่ชาวบ้านโดยเฉพาะ ปีนะครับมีการอาชีพทางด้านการ
ค่ะ
เพาะปลูกผักผลไม้นะครับการพืชสวนครัว การทำงานหัตถกรรมจาก
อืม
แต่แต่ว่าช่วงนี้หลังจากที่เกิด เนี่ยศูนย์นี้เขาก็ปิดทำงานไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่พวกผมเข้าไปคุยเนี่ย ทางศูนย์เนี่ย เขาก็อยากจะ ทำหลักสูตรใหม่ๆให้กับให้กับ เขานะครับซึ่งเขาเห็นว่าทางประเทศไทยก็มีความเชี่ยวชาญในหลายๆด้าน
อืม
เช่นในเรื่องการเลี้ยงปลาเขาอยากจะได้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 หลักสูตรในเรื่องเรื่อง fish farming นะครับ
อืม
ในเรื่องการทำสวนป่า ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องการทำ การทำครับคือเขามีวัตถุดิบเยอะโดยเฉพาะพวกจากเครื่องจักรสานพวกไม้ไผ่พวกอะไรเนี่ย เขาเขาไม่มียังยังไม่ค่อยมีฝีมือในการการทำด้านนี้นะเขาก็ขอความสนับสนุนจากประเทศไทยมา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อตอนที่พวกผมไปกันผมก็ ระหว่างนี้มีหลักสูตรมีหลักสูตร เอ ที ไอ ซี เนี่ยอยู่หลายหลักสูตรเลยนะลองลองไปดูก่อนที่ทางด้านของไทยเนี่ยมีหลักสูตรไหนที่สนใจก็สมัครเข้ามาก่อน
ใช่
ในในระยะยาวเนี่ยก็ทางสถานทูตเนี่ยก็เสนอมาทาง TICA
อืม
ว่าเราอาจจะ tailor-made หลักสูตรเฉพาะสำหรับ ชุมชน นี้ได้หรือไม่นะครับเพื่อให้ให้เขามีการพัฒนาที่ครบวงจรแล้วก็ก็ยั่งยืนครับผมแล้วก็ที่ที่น่าสนใจนะครับคือว่าในชุมชนเนี่ยในคริสตตัวคริสตจักรเองเนี่ยนอกจากมีโรงอบแห้งมีมีเรื่องศูนย์พัฒนาอาชีพทางการเกษตรมีโรงเรียนด้วยนะครับมีโรงเรียน
ค่ะ
ประถมโรงโรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนประถมตั้งอยู่แล้วก็มีโครงการที่จะ เปิดเป็นเป็นโรงเรียนระดับชั้นมัธยมด้วยนะครับ
โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจ
ก็ค่อนข้างครบครบวงจรเนี่ยผมว่าถ้าเราซึ่ง
ใช่
TICA ต้องต้องขอบพระคุณ TICA นะครับที่ที่เลือกให้การสนับสนุน ชุมชนคามูซ่านี้ซึ่งว่าน่าจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างสำหรับ ในเซเนกัลต่อไปครับ
การพัฒนาในพื้นที่อื่นๆ ค่ะ โอ้โฮ ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะแบบหลักสูตรที่ทาง เอ่อ ทางเซเนกัลเขาต้องการเนี่ย จริงๆ อ่านดูฟังดูแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ทางไทยเรามีศักยภาพทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพาะปลูก ในเรื่องของการ เอ่อ เรื่องแปรรูปอะไรต่างๆนานาค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นทาง เอ่อ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ก็ได้ทำจัดหลักสูตรออนไลน์ สอนคนภูฐาน เพื่อทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวทาง TICA เราคงต้องพิจารณา แล้วก็อาจจะต้องนำเรียนท่านทูตในโอกาสต่อไปอะนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับผมครับ
ฟังอย่างนี้แล้วใจชื้นมากเลย <laughs> มีความรู้สึกดีใจที่ว่า เอ่อ โรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ที่รัฐบาลไทยเราไปมอบให้กับคนเซเนกัลเนี่ย
เป็นประโยชน์
ใช้ประโยชน์แบบ
เป็นประโยชน์อย่างมาก
คุ้มค่าและเต็มที่มากเลยนะคะ
ครับครับ
แม้ว่าจะผ่านไปหกปีแล้วก็ยังสามารถทำงานของมันได้
ใช่ครับ
แล้วก็แถมไม่พอก็
ใช่ครับ
ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับทางเกษตรกรด้วยค่ะ ค่ะ ต้องกราบขอบคุณท่านทูตมากเลยที่กรุณาไปไปเยี่ยมโครงการและทำให้ทราบว่าทางเขาเนี่ยมีพัฒนาการอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับผม ครับ
สำหรับโครงการต่อไปก็เป็นในเรื่องของการเพาะพันธุ์ปลานิลค่ะ อันนี้ท่านทูตได้เคยเข้าไปเยี่ยมที่ที่โรงเพาะพันธุ์ปลานิลบ้างไหมคะ
คือเอ่อยังยังไม่ได้มีโอกาสไปที่ที่โรงเพาะพันธุ์ปลานิลนี่ครับเพราะโรงเพาะพันธุ์ปลานิลเนี่ย จะอยู่ทางทาง เมืองเซนหลุยนะครับอยู่ทางทางตอน
อืม ค่ะ
คือเอ่อ โครงการนี้นะครับเป็นเป็นโครงการที่ TICA เนี่ยครับ ร่วมกับกรมประมงไทยเนี่ยให้ความช่วยเหลือเซเนกัลโดย เริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
ก็ สิบสาม ปีมาแล้วนะครับที่ TICA เนี่ยได้ได้ได้ให้เจ้าหน้าที่ ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเซเนกัลเนี่ย สองคนนะครับมาศึกษาดูงาน ที่ประเทศไทย
อืม
แล้วก็ต่อจากนั้นอีกสามปีนะครับอันนี้จุดสำคัญมากเลยก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยครับโดย TICA เนี่ยได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปช่วยในการตั้งสถานีเพาะพันธุ์ปลานิลนะครับที่เมืองอลิคาโต ในในในอย่าง
ค่ะ
ที่ตะกี้ผมนำเรียนอยู่ทางตอนเหนือ ประเทศนะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยผมก็รับทราบมาว่าก็ยังยังยัง ดำเนินการอยู่นะครับในเรื่องการเพาะเลี้ยงปลานิล แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย ทางประเทศไทยนะครับโดย TICA เนี่ยได้ให้การฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ สิบเอ็ด คนแล้วนะครับทางด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเซเนกัล
อืม ค่ะ
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมผมได้ไปเยี่ยม พนักงานใหญ่ของหน่วยงานด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำ เป็น National Agency of Aquaculture ของของเรา ตัวย่อ เอ เอ็น เอ นะครับ
ค่ะ
ก็ได้ได้ไปพบกับตัวอธิบดีนะครับตำแหน่งของ Director General จริงๆก็เป็นผู้อำนวยการ ศูนย์แห่งนี้นะครับชื่อดรเกนิน
อืม
นะครับเกนินซิงเนี่ย เคยมา อบรมสัมมนาที่ประเทศไทยแล้วก็มีความประทับใจ ในประเทศไทยเป็นอย่างมาก
อืม
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยสิบเอ็ดท่านที่ผมว่าที่มามาอบรมในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในในในหน่วยงานนี้หมดเป็นใหญ่เป็นโตในกระทรวงประมงเขาเป็นเขามีกระทรวงประมงนะของเซเนกัล
ค่ะ
ก็ผมก็เลยพบกับกับ คุณมิสเตอร์อัไลเนนะครับซึ่ง
อืม
เคยมาอบรมที่เมืองไทยภายใต้การสนับสนุน TICA เนี่ยปัจจุบันเนี่ย เขาไปเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคการเพาะเลี้ยง น้ำของ เราแล้ว ตอนนี้เนี่ยครับ เรื่องการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ย รัฐบาลเซเนกัลเนี่ยให้ความสำคัญ อย่างมากนะครับอย่างที่ผม ได้ได้ได้เกริ่นเกริ่นไปต้นว่าตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติของเขาเนี่ยเขาบรรจุในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆเกือบจะเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับเพราะเขาเขาถือว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจะช่วยในเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร ของเซเนกัลแล้วก็ยังจะเป็นการ ช่วยชาวประมงโดยเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ซึ่งระยะหลังเนี่ยเริ่มประสบปัญหาในการจัดหาไม่สามารถ ไปสู้กับ เรือตกปลาใหญ่ๆที่ได้รับสัมปทานได้ชาวประมงพื้นบ้านเหล่านี้เนี่ย ก็เริ่มสนใจเริ่มเข้ามาทำเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณ ชายฝั่งนะครับนั้นเนี่ยการที่ที่ประเทศไทยได้ให้การสนับสนุน โครงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เซเนกัลเนี่ยเป็นที่ชื่นชมของรัฐบาลเซเนกัลมากเพราะว่าเกิดประโยชน์กับประเทศเขาอย่างอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยิ่งครับ
อืม ค่ะโอ้
ก็ในช่วงที่ผมไปพบกับผู้บริหารหน่วยงาน เอ เอ เนี่ยเขาถามเขาว่า เขายังประสงค์ที่อยากจะต่อยอดโครงการความร่วมมือในด้านใดกับประเทศไทยเพิ่มเติมไหมนะครับทางสถานเอกทูตยินดีที่จะเป็นผู้ประสาน ทาง TICA นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางตัวผู้บริหารก็รับไปแล้วก็ว่า
อืม
จะส่งรายละเอียดให้สถานทูต
โอ้ต้องกราบขอบคุณท่านทูตมากๆเลยที่กรุณาแบบหาข้อมูลมาประกอบการพิจารณาให้กับทาง TICA ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังเรายิ่งเป็นรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนากันระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเซเนกัลด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็คือไปเสริมสร้างในเรื่องของการความเป็นอยู่ของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทำให้ประชาชนเขาเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยู่ดีกินดีมีเอ่อเขาเรียกว่ามีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เท่าที่ฟังมาทั้งสามโครงการนี้ก็ยังสามารถดำเนินงานได้แม้ว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาโครงการไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เพียงแต่พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าหมดอายุเนาะเครื่องจักรก็ต้องมีการปรับปรุงต่างๆนานาแต่สิ่งหนึ่งที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ฟังท่านท่านทูตพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ TICA เราก็มาถูกทางนะเพราะเวลาเราพัฒนาเราพัฒนาคนก่อนพอเราพัฒนาคนแล้วเนี่ยถึงเราให้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรไปเนี่ยคนก็สามารถกลับไปใช้ประโยชน์เครื่องไม้เครื่องมือที่เราให้ได้นะคะค่ะแล้ว
ใช่ครับ
ในในมุมมองของท่านทูตนะคะมองว่า ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยค่ะไปเสริมสร้างหรือว่าไปส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเซเนกัลยังไงบ้างคะ
โอ้ครับครับ ก็ผมขออนุญาตเรียนว่าไอ้โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาต่างๆเหล่านี้นะครับ มีบทบาทมีส่วนในการส่งเสริมความสัมพันธ์ วิภาคีระหว่างไทยอย่างมากๆเลยอย่างมากๆผมผมเลย
ค่ะ
ซึ่งซึ่ง ตามความเห็นของผมเนี่ย ความร่วมมือเหล่านี้ ส่งผล ครอบคลุมถึงสามระดับคือระดับแรกเนี่ย ระดับประชาชนรากหญ้านะครับที่ได้รับผลประโยชน์เป็นรูปธรรม โครงการเพื่อการพัฒนาต่างๆที่ทาง TICA และประเทศไทยมอบให้เป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีของประชาชนเหล่านั้น ประเทศไทยต่อคนไทยนะครับบวกกับโครงการอื่นๆที่สถานทูตดำเนินการเอง อย่างเช่นสถานทูตเราเนี่ยมี โครงการร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยในกรุงดาการ์นี่นะครับนำ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่
อืม
ไปตรวจรักษาพยาบาล ประชาชนในเขตชนบทเราทำต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว แม้กระทั่งปีที่ผ่านมาซึ่งเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็มีการจัด แพทย์เคลื่อนที่นี้ออกไป ให้การตรวจรักษาประชาชน กว่าถึงประมาณ สามพัน คนครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นเป็นการ ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแล้วก็ได้ได้ได้ความรู้สึกดีๆจากจากประชาชน ชาวเซเนกัลนี่คือระดับประชาชนที่เราได้ตอนนี้นะครับระดับที่สองก็คือว่าเราได้ความสัมพันธ์อันดี เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้นำชุมชนที่เราเข้าไปร่วมงาน ด้วยนะครับทุกหน่วยงานที่ผมได้กล่าวมาไม่ว่าทางทางโรงพยาบาลทหารทางหน่วยงาน กรมประมงของเขานะครับ เหล่านี้นะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่ม Friends of Thailand นะครับซึ่งซึ่ง เป็นเป็นเป็นเครือข่ายที่มีความสำคัญที่ช่วย การพัฒนาความสัมพันธ์ของเรา แล้วระดับที่สามระดับ รัฐบาลต่อรัฐบาลด้วยกันครับ เป็นการ กระชับความสัมพันธ์ในระดับรัฐบาลเพราะว่าความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนานี้นะครับ เป็นการแสดงให้รัฐบาลเซเนกัล ถึงมิตรไมตรีจิตที่ประเทศไทยนะครับมีต่อเซเนกัลนะครับในฐานะมิตรประเทศซึ่งซึ่งความรู้สึกดีๆเหล่านี้เนี่ยก็จะนำไปสู่ความร่วมมือในด้านอื่น อีกมากมายฉะนั้นผมถือว่า โครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการส่งเสริม ระหว่างประเทศ ของเรานะครับอย่างดียิ่งเลยครับ
โอเคค่ะโอ้ครบเครื่องครบหมดทุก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 มิติที่ไทยกับเซเนกัลมีความร่วมมือระหว่างกันเลยนะคะค่ะไม่ไม่ทราบว่าท่านทูตมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ก็ก็คงฝาก โครงการต่างๆที่ที่ผมนำเรียนนะครับว่าว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องการต่อยอดนะครับก็ผมต้องขอความกรุณา TICA นะครับให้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 การสนับสนุนแล้วก็ให้ให้คำแนะนำแล้วก็ผมผมก็ยังเห็นว่า ปรัชญาของ TICA นะครับซึ่งซึ่ง เชื่อว่าไม่ไม่ใช่ต้องการให้ปลาอย่างเดียวนะครับหรือเราเราสอนวิธีการจับปลาซึ่งก็ตรงกับ ความต้องการ ของที่นี่เขาก็ไม่ไม่ใช่แค่ต้องการแค่เป็นเรื่องการบริจาคหรือการอะไรนะครับ คนที่ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสมาผมมาประจำการที่ประมาณปีกว่าๆเขาก็อยากที่จะพึ่งพาตัวเองได้แต่เขาบางทีเขายังขาดทางด้านทางด้านวิทยาการทางด้านองค์ความรู้ซึ่งถ้าเราสามารถนำไปเติมเต็มให้กับ เขานะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาประเทศไปได้อย่างยั่งยืนไปครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเพื่อที่ให้เขาบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนะคะแล้วก็ประเทศไทยเราก็จะได้มีสถานะในเวทีในระหว่างประเทศด้วยรวมทั้งบรรลุ เอส ดี จี ข้อที่สิบเจ็ดด้วยนะคะ
โอ้ครับผม
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทูตมากๆเลยที่กรุณาให้เกียรติกับทางรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะก็โอกาสหน้าหลังจากที่ได้รับโรงอบไปเพิ่มหรือว่าได้รับ
ครับครับ
เทียมอะไรต่างๆนานาอาจจะต้องขอรบกวนเวลาท่านทูตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีเลยครับครับผม
ค่ะค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะแล้วก็สวัสดีได้เลยค่ะสวัสดี
ครับผม ครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าสามโครงการที่ TICA เราไปปักหมุดหรือปักธงไทยที่ประเทศเซเนกัลนั้นนะคะมีโครงการอะไรบ้างนะคะท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าเซเนกัลจะอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยเราไม่ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดแต่เรามีสถานทูตไทยที่กรุงดาการ์นะคะช่วยดูแลแล้วก็ ติดตามการทำงานโครงการของ TICA ของเรามาโดยตลอดนะคะ โดย สาม โครงการนี้ค่ะ แม้ว่า TICA เราเนี่ยจะส่งมอบโครงการไปแล้ว แต่โครงการก็ยังสามารถเดินเดินหน้าต่อไปได้นะคะ มันสะท้อนถึงความยั่งยืนของโครงการของเราได้ในระดับหนึ่งนะคะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านทูตนิพนธ์ท่านทูตที่กรุงดาการนะคะ ที่ได้กรุณาไปเยี่ยมโครงการของ TICA ที่อยู่ในพื้นที่ในประเทศเซเนกัลค่ะ แล้วก็หากมีพัฒนาการหรือได้มีการส่งมอบอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ TICA พัฒนาทั่วโลกก็คงต้องขอรบกวนท่านทูตนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งในการพูดคุยแล้วก็กรุณาไปติดตามผลการดำเนินงานให้กับทาง TICA เราด้วยนะคะค่ะ วันนี้ TICA พัฒนาทั่วโลกเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะ หรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะ หรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันยุวดีเมฆศิริและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ